เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่ผมทำใจสัมภาษณ์ลำบากมากเพราะว่าเวลาประกบกันแบบเนี้ย หลักฐานมันฟ้องอะว่าผมหล่อสู้ไม่ได้จริงๆผมไม่อยากสัมภาษณ์นะแต่ว่าน้องก็เป็นนักมวยดังยังไงก็ต้องสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
เจ้าโอมครับดีเซลเล็กวอวันชัยหรือว่าพีทีคาเดมี่
ครับ
หายไปนาน หลายคนก็คงทราบกันแล้วแหละว่าเราไปรับรับราชการทหาร
ปี ครับ
ไปรับใช้ต้นสังกัดตอนนี้พร้อมแล้วสิ
พร้อมแล้วครับ
ตอนแรกมีรายการไปวันศุกร์แต่ว่าเลื่อนไปเพราะว่ามีรายการใหญ่กว่ามา
เลื่อนไป ใช่ครับ
แล้วก็คู่ชกนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเจอกับใครน้อง
โล่เงินครับ
โล่เงินดาบรันสารคามเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือ
ครับ ครับ
และหลังๆเขาฟอร์มดีด้วยนะ
ครับ
เราก็หยุดไปนาน
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจชกกับโล่เงินนะครับทั้งที่เขากำลังดีขึ้นมาแบบนี้
ก็ ก็เขาประกบมาก็สู้หมดครับ
ไม่สน ลูกพี่บอกต่อยได้ก็คือต่อย
ครับ
ความพร้อมร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ตอนที่สี่ก็ร่างกายก็ดี
เกือบร้อยแล้วพอพอรู้ว่าเลื่อนไปวันที่สามก็เลยผ่อนลงมาหน่อย
ดีแล้ว ครับผม
คิดว่าจะมีผลไหม
ไม่มีครับ
ดีกว่าด้วยมั้ง
ดีกว่าครับ
ซ้อมมากี่เดือนแล้วครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เรากลับมาจากต้นสังกัด
ก็ตั้งแต่กลับมาตั้งแต่มกราครับ ก็ซ้อมมาตลอด
อืมตั้งแต่มกราเลย
ครับ
โอ้โหสองเดือน
ครับ
เดือนมีนาก็ประมาณสองเดือนครึ่งย้ำนะครับชกวันที่สิบสามมีนาคมที่จังหวัดปัตตานี
ครับ
รายการนี้ผมไปด้วยนะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ช่อง YouTube ที่ทุกคุณมวยด้วย
ครับ
ดีเซลเล็กจะเจอกับโล่เงินหลังๆโล่เงินดีมากไม่ใช่มีแค่หมัดมีทั้งแข้งมีทั้งศอก
ครับ
เรากังวลแล้วก็กลัวอะไรไหมครับเพราะว่าเราก็หยุดไปนานเหมือนกัน
ก็ไม่กังวลครับ ก็ตอนซ้อมก็ ก็ปรับเปลี่ยนแก้ไข
แก้แก้เอาตอนซ้อมเลย
ครับผม
แล้วเพื่อที่จะไปใช้ในวันชก
ครับ
คิดว่าพลังหมัดของโล่เงินเนี่ยที่ว่าหนักๆเนี่ยกดเราลงไหม คิดว่าเราทนได้ไหม
ไม่ครับ ทนได้ครับ
ให้หนักหนักแค่ไหนถ้าถ้าเป็นพลังหมัดของโล่เงินเอาผมไม่ลงแน่
ครับ
ไม่ลงนะ
ไม่ลงครับ
แล้วทีเด็ดเราอะมีอะไรมาโชว์
ก็ เดินเบียดอย่างเดียวครับ
แล้วเบียร์อย่างเดียว
ครับ
ก่อนที่เราจะหายไปต้องบอกว่าฟอร์มกำลังสดใสมาก
ครับ
กลัวไหมว่าพอเรากลับมาแบบนี้เนี่ยหายไปเป็นปีแบบนี้เนี่ยมันจะขาดความต่อเนื่องและคิดได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยแบบนักมวยหลายๆคนที่เป็น
ก็ ก็มีกังวลอยู่บ้างครับ ก็
อืม
ไม่ได้ต่อยนานครับปีกว่าครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็กังวลอยู่บ้าง
แต่ว่าเราก็เชื่อด้วยการซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเราพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็แม่ยกของดีเซลเล็กหน่อย
ครับก็
วันที่สิบสามนี้
ฝากทุกคนครับวันที่สามที่ปัตตานีครับ ก็ไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผมน็อกไม่น็อกเสียบทะลุไม่ทะลุสิบสามนี้ก็รอติดตามครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ดีเซลเล็กวอวันชัยสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ